สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมิกซักเกอร์อีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาเกรียน แต่ผมอะมีอะไรจะบอกนะ คือว่าผมมาอยากมารีวิว P90 นะ เห็นเขาว่า มันแรงมาก และมันรัวมาก และกระสุนมันเยอะนะ โอเค โอ้ ปืนที่ได้ ลูกซอง เดี๋ยว ได้แล้ว P90 โอ้ยดีใจมาก ๆ เลย โอเค
Loadout airdrop incoming.
โอ้ ใครเปิด อุ๊ย พูดถึงก็ได้ลองของเลย P90 ชวบยิง โอ้ย ปล่อยไว้ก่อน เฮ้ย อย่าหนีดิ เฮ้ย โอ้โห ตายแล้ว หนีกันได้ไงเนี่ย อยู่ข้างทางใช่ไหม โอ้ยโอ้ยเจ็บนะเนี่ย เอ้ย ยิงทะเลาะเกาะ เอ้ย <laughs> ยิงทะลุเกาะไม่ยิงทะเลาะเกาะ <laughs> โอ้โห จนมาก ๆ เลยตัวนี้ มา ที่เดิม ลองเคาะ อุ้ย เคาะก็ดีนะ ปะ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  โอ้โห เคาะเป็นโอป้าไปเลย ได้ยินเสียงว่าอยู่ตรงนี้นะ โอ้ โอ้โห โดนยิงสวนตายแล้ว ตายเถอะ โอ้โห เรียบร้อย ไปเก็บงาน โอ้ย ตรงนั้นก็มีอีก มาเยอะซะเชียวนะ ช่วงนี้ผมก็ต้อง replay นะ โอเค เพื่อจะหาศัตรูและตัว ที่ผมต้องยิงมัน นั่นไงสไลด์ โอ้โห สไลด์ซะน่ารักเลย งงละสิ ใครยิง โอ้โห ระยะไกลขนาดนี้ใช้ red dot โคตรแม่น ไปเก็บงาน ดูนะจ๊ะ น้องสาว โอ้โหย ดักรออีก โอ้ย เลือดจะหมด พี่น้อง โอ้ยหาย พี่น้อง โอ้ย มา จะรอเธออยู่นะจ๊ะ โอ้โห หูแทบดับ ไปไหน ไปไหน โอ้โห กระสุนก็หมด และเลือดก็หมด เจ็บ เรียบร้อย สังหาร วงก็บีบ เฮ้ย ตะกี้ที่ผมกินนี่มันคือกระป๋องเลมอนนะครับมันไม่ใช่แก๊สพิษอะไรนะ โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยถีกระสุนมา3ด้าน หนีก่อนสิครับ สวนต่อเคาะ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 แดงจัดแดงจัด ล่วงไหม ทำไมไม่ตายวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยซ้ายซ้ายไว้ก่อนซ้าย อุ้ยซ้ายซ้ายอุ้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 ย อุ้ยเพื่อนตกใจหมด ไปไหนแล้ว มากันก่อน อยู่ไหนจ๊ะ โอ้โหเพื่อนเก็บแล้ว แหม โยกซะเร็วเลยนะระวังหลังหักนะ ขวามือ เรียบร้อย เจ็บ
Mega kill!
อุ้ย5 คิวอุ้ยสวยๆผมชอบเลขนี้มากเลย อุ้ยขวามืออีกแล้ว สงสัยว่าแค้นนะลงที่เดิมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้แข็งมาก6 คิว โอ้ย เผยช็อตด้วยเนี่ย
Enemy spotted.
อุ้ยข้างหน้า ไปไหนจ๊ะ มาพี่ก่อน โอ้ย นี่ปกติเขาปานะครับผมกินนะครับผม ไม่กล้าไปว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราอ้อมให้เพื่อนส่งตัวแทนไปก่อน อ๋ออุ้ยเจอแล้วเพื่อนมัดจุดแล้ว เรียบร้อย เพื่อนเก็บงานได้แล้วจะดูดีว่ามีตัวอีกไหม โอเคทางว่างนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย อุ้ยโอ้โหกระสุนจุยเหนียวไอ้ชัวเฉียวหัว ไอ้ โอ้โหหลบเก่งจริงๆ ทางนี้ดิอุ้ยข้างหน้าก็มีโอ้ย เดฟพูมาเหรอ
Toxic grenade in play.
นี่เอาระเบิดไปกินก่อน เอ้ยได้เปรียบได้เปรียบนี่ ไม่เห็นแล้วไม่เห็นชันซี่โอ้ย7 คิวครับพี่น้อง ผู้ชม ข้างหน้านี้นัวมาก แซบอิหลี โอ้ กินอีก <laughs> มีปลาครับกินอย่างเดียว เกมนี้ เอ้ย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 โอ้โหติดก้อนหินนะไม่ติดก้อนหินนี่ตายไปแล้ว กระโดดอย่างเด็ดพู อุ้ยอ้าวคิดว่าเพื่อน เดี๋ยวรอโอ๊ยโอ๊ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำ ท่านผู้ชมครับดูเป้าไอ้เป้านี้นะครับ แล้วผมจะยิง ป๊าบเป็นไง ป๊าบนี่ไงโอ้โห
Godlike.
อุ้ย double kill อ่ะ โอ้โห two kill ไป เติมเลือดก่อน
Toxic grenade in
เลือดเหลือน้อยแล้วก็โอ้ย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 แสบแสบ แสบหนัง ปั๊มเลือดก่อน อุ้ยเลือดก็ขึ้นช้าเกิน โอ้เพื่อนเราเอง เฮ้ยตะกี้เพื่อนยิงเราเห รอ
Hang in there!
โอ้โหเลือดลดเลยเนี่ย เลือดลดแต่เกราะไม่แตกนะ โอ้
Taking hits!
โอ้โอ้ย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 แสบแสบจัด ไปไหนเนี่ยโอ้ยนี่โอ้โหยิงเขาแล้วหนีให้ตายเถิด โอ้โห มานี่ อ้าวเรียบร้อยเพื่อนเก็บ <laughs> โอ้ยเลือดตั้งแต่นั้นยังไม่ได้เติมเลือดเลยพันก่อน เดี๋ยวค่อยไปบูนะครับ พันก่อนอ้าว victory นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับโอ้ยลิ้นรัว โอ้ย MVP ครับ9ตัวนะครับ แจ๋วแจ๋วตายเอ้ยตายช่วยไม่ใช่ตาย <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย